สวัสดีค่ะคินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นตลับทองเหรียญไข่งานร้านฮั่วเซ่งเฮงนะคะ ซึ่งใบนี้เป็นแบบยกซุ้มหัวสิงนะคะ แล้วก็ตลับของเอ่อตลับใบนี้เนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราน้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเจ็ด กรัมนะคะ เป็นตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานของร้านฮั่วเซ่งเฮงด้วยนะคะ ร้านทองยอดนิยมนะคะ ร้านทองแบบเรียกว่าอันดับหนึ่งในใจของใครๆในหลายคนนะคะ ของพี่หลาย ๆ ท่านนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็เป็นสนิมเช่นกันนะคะ สภาพดีเลยนะคะ นอกจากทรงเหรียญไข่นะคะ ก็จะมีทรงเหรียญกลมด้วยนะคะ แล้วก็ทรงแบบพระเอ่อพระกุด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะแกะลาย เผื่อพี่ๆท่านไหนตามหาแบบขนาดประมาณนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวคินมีวัดขนาดให้ในคลิปนะคะ แล้วก็ด้านบนห่วงต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เช่นกันนะคะ นี่ ห่วงก็ขนาดกำลังดี ด้านล่างบานพับต่างๆ ไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะ เดี๋ยวเปิดด้านในวัดขนาดกันดีกว่า ขนาดความขนาดด้านในก่อนอื่นเลย นี่นะคะฮั่วเซ่งเฮงมีตาเจดีนะคะ แล้วก็ภาษาจีนฮั่วเซ่งเฮงนะคะ แล้วเขามีต่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ก็นี่นะคะเป็นขนาดขนาดความกว้างด้านในอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในอยู่ที่ สามจุดหก เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างที่หน้าจอนะคะอยู่ที่ สองจุดสี่ เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอ สามจุดศูนย์ห้า เซนนะคะ ก็น้ำหนักของเขานะคะ ชึบเดี๋ยวเคนขอเอาใบแป๊บนึง น้ำหนักของเขา สิบสองจุดห้าเจ็ด กรัมนะคะ ตลับทองเหรียญไข่งานร้านฮั่วเซ่งเฮงนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลย เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ